ขนมปัง สอง ขั้นตอนโดยใช้แป้งหัวเชื้อสปันจ์ แป้งหัวเชื้อสปันจ์ทำยังไง ไปชมกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปทำแป้งหัวเชื้อสปันจ์นะครับ ก็ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับ ผมไม่ได้เป็นเชฟเลยนะครับ แล้วก็ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นเชฟ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบทำขนมปังมากๆนะครับ ไม่ใช่ทำเยอะๆนะครับ ชอบทำขนมปัง นะ เพราะรู้สึกว่ามันสนุกนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมนะครับทำในคลิปนะครับ ก็เป็นวิธีการในแบบที่ผมทำนะครับ แล้วก็การขึ้นรูปการนวดแป้งการอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ไปเรียนมานะครับ แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูว่าโอเค วิธีการทำนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับ ก็อยากให้เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งในการทำขนมปัง แล้วกันนะครับ แต่ใครจะเรียกผมว่าเชฟอาร์ตครูอาร์ต ก็ได้หมดเลยนะครับ ยินดีนะครับ แค่เพื่อนๆ แค่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู แล้วก็มีคนมาดูผมก็รู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วนะครับ โอเค เข้าเรื่องของเรานะครับ วันนี้นะครับจะชวนทุกคนนะทำแป้งหัวเชื้อสปันจ์นะครับ หลังจากที่เราทำทั้งถังจงทั้งยูดานินะครับ วันนี้จะทำสปันจ์นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลย แต่ว่า ไม่มีเวลาทำสักทีนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย ครับ โอเคครับ เราไปดูสูตรกันเลยครับ ในสูตรนี้นะครับผมนะครับก็จะ ใช้แป้งขนมปัง หนึ่งพัน กรัม น้ำตาลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เกลือ สิบแปด ยีสต์ สิบห้า นมผง สามสิบ ไข่หนึ่งฟองนะครับ เบอร์สอง แล้วก็ น้ำนะครับ หกร้อยแปดสิบ กรัม แล้วก็เนย หนึ่งร้อย กรัม สปันจ์เนี่ยจริงๆนะครับเขาจะ ใช้นะครับกับขนมปังที่มีปริมาณน้ำตาลแล้วก็ไขมันสูง เนาะเอามาช่วยในการหมักแล้วก็ เพิ่มกระบวนการหมักของแป้งนั่นเองนะครับทำให้มีกลิ่นแล้วก็รสชาติอีกอย่างก็คือ ลดระยะเวลาของการนวดแป้งแล้วก็พักแป้ง นะครับ โอเค ทีนี้เวลาที่เราจะทำสปันจ์นะครับเราจะแบ่งสัดส่วนยังไงจริงๆเท่าที่ผมศึกษามานะครับแล้วก็ดูมาเนี่ย สัดส่วนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าที่ส่วนตัวผมใช้เนี่ยผมจะชอบใช้นะครับก็คือตัดแป้งออกมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำตาลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยีสต์ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำนะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นยังไงนะครับมาดูกัน โอเค แป้งรวมนะครับ หนึ่งพัน กรัมนะครับก็ดึงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จากคลิปก่อนนะครับที่เราเคยคำนวณ Baker Percentage โอเคก็เท่ากับว่าแป้งที่ใช้เนี่ยในการทำสปันจ์ก็จะเป็น เจ็ดร้อย กรัมนะครับ น้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน นะครับก็คือ ห้าสิบ กรัมนะครับยีสต์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะอยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมใช้ยีสต์ประมาณ สิบห้า กรัมนะครับ น้ำนะครับก็ สี่สิบห้าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะเท่ากับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ของน้ำเอามาหารสองนะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งก็เท่ากับว่าผมจะต้องใช้น้ำห้าร้อยกรัม นะครับ เราก็จะนวดนะครับเวลานวดก็จะนวดแบบนี้ นะครับก็จะนวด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  นวดพอส่วนผสมนะครับจับตัวกันเป็นก้อน นะแค่นี้จากนั้นนะครับผมก็จะเอาส่วนผสมเนี่ยมาพักไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเกินกว่านี้ กลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็กลิ่นหมักนะครับค่อนข้างจะแรงนะครับ ผมก็จะ อยู่ในราวๆนะครับ หนึ่งชั่วโมง ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วก็โดนะครับส่วนผสมที่เหลือนะครับส่วนผสมที่เหลือก็จะเหลืออะไรบ้างนะครับก็จะมีแป้งน้ำแป้งขนมปังสามร้อยกรัมน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมเกลือสิบแปดกรัมนมผงสามสิบกรัมไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง น้ำนะครับ หรือนมก็ได้เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมแล้วก็เนยหนึ่งร้อยกรัม นะครับอันนี้หลังจากที่เราทำสปันจ์เสร็จเราก็จะเอาส่วนผสมของตัวโดที่เหลือเนี่ยใส่ลงไปในสปันจ์แล้วก็นวดนะครับแต่วันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือทำสปันจ์แล้วก็เตรียมไว้ก่อนนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราทำสปันจ์นะครับทำวันนี้ใช้วันนี้นะครับ คลิปหน้านะครับเราจะทำนะครับเอาสปันจ์เนี่ยมาทำขนมปังกันแต่จะเป็นขนมปังอะไรนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอาร์ตนะครับ ArtBake คนชอบทำขนมปัง นะครับ ขนมปังทำเองได้ครับ โอเคครับเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ